สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษาในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกา คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่น คุณผู้ชมคะสำหรับในช่วงเย็นวันนี้นะคะ เราจะเริ่มต้นกันที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐค่ะนำทัพทุกเขตพื้นที่การศึกษาค้นหาเด็กตกหล่นออกกลางคัน มั่นใจเปิดเทอมใหม่เด็กวัยเรียนทุกคนต้องมีการศึกษาค่ะ ว่าที่ร้อยตรีธนุวงศ์จินดาเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานได้เปิดเผยว่าในช่วงเดือนที่ผ่านมาสถานศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานหรือสพฐ.ได้ดำเนินการรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาลประถมศึกษาปีที่หนึ่งมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งและมัธยมศึกษาปีที่สี่เรียบร้อยแล้วและเพื่อสร้างโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษาแก่เด็กทุกช่วงวัยตามนโยบายเรียนดีมีความสุขของพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการมุ่งสู่การบรรลุเป้าหมาย Thailand Zero Dropout เด็กและเยาวชนทุกคนไม่หลุดจากระบบการศึกษาของรัฐบาล สพฐ.จึงได้วางแผนดำเนินการเชิงรุกค้นหาเด็กวัยเรียนที่ไม่ได้เข้าสู่ระบบการศึกษาหรือเด็กตกหล่นและเด็กที่เข้าสู่ระบบการศึกษาแต่ออกจากระบบกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาภายในเปิดภาคเรียนใหม่พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ และในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สพฐ.ค่ะได้วางแผนดำเนินงานร่วมกับกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาหรือกสศ.และภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียนระยะสองโดยพัฒนาเชื่อมโยงข้อมูลเด็กวัยเรียนที่หลุดจากระบบการศึกษาและเด็กยากจนพิเศษสนับสนุนงบประมาณให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและโรงเรียนเพื่อประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายระดับจังหวัดอำเภอตำบลและหมู่บ้าน ลงพื้นที่ค้นหาติดตามและช่วยเหลือเด็กตกหล่นออกกลางคันอย่างเข้มข้นเพื่อช่วยเหลือและนำเด็กตกหล่นออกกลางคันให้กลับเข้าสู่ระบบและได้รับการศึกษาก่อนเปิดภาคเรียนที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เลขาธิการกพฐ.ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าหลายปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะยุคหลังโควิด สิบเก้า ปรากฏข้อมูลเด็กวัยเรียนหลุดออกจากระบบการศึกษารวมไปถึงนักเรียนที่เข้าสู่ระบบแล้วหลุดออกจากระบบการศึกษากลางคันเป็นจำนวนมาก แต่สพฐ.ไม่เคยนิ่งนอนใจได้พัฒนาฐานข้อมูลและลงพื้นที่ติดตามค้นหาเด็กวัยเรียนให้ได้รับการศึกษาอย่างต่อเนื่องซึ่งต้องขอขอบคุณภาคีภาคส่วนต่างๆอาทิผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนายอำเภอองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เขต ตำบล ตำรวจ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อสมหมู่บ้าน ที่เป็นกำลังสำคัญร่วมกับคณะครู และบุคลากรเขตพื้นที่ทั่วประเทศ ให้เด็กวัยเรียนเกือบ สามหมื่น คนได้รับการติดตามค้นหา และพากลับเข้าสู่ระบบการศึกษาค่ะ พร้อมกันนี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กำชับสพฐ.และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกแห่ง ให้ขับเคลื่อนโครงการพาน้องกลับมาเรียนระยะสองอย่างเอาจริงเอาจัง จึงขอประชาสัมพันธ์ถึงพ่อแม่ผู้ปกครอง ให้ความเชื่อมั่นว่าการศึกษาจะเป็นกุญแจสำคัญสู่การสร้างความมั่นคงในชีวิต และสพฐ.ไม่เพียงติดตามค้นหาพาเด็กให้กลับสู่โรงเรียน แต่มีการดูแลช่วยเหลือสนับสนุนค่าอุปกรณ์การเรียน ค่าเครื่องแบบนักเรียน ค่าหนังสือเรียนให้กับนักเรียนทุกคน รวมทั้งปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจน และค่าอาหารกลางวันสำหรับนักเรียนประถมศึกษา และมัธยมศึกษาขยายโอกาส พร้อมส่งเสริมการเรียนรู้เพื่อสร้างทักษะชีวิตและทักษะอาชีพ ให้โรงเรียนสร้างการศึกษาเรียนดีมีความสุข ไม่มีเด็กหลุดออกจากระบบการศึกษาและออกกลางคันค่ะ